โอ
สองสามสี่ตัว
้ปลาขาวโอ้โห
มาฮอดสะพานคอนเวิร์ตครับ ป๊าดพี่น้องเอ้ยลมแห้งขนาดใดครับหักลงเลยครับ ลุ้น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 กันพี่น้องเอ้ย
ฮึฮึโอ้โอ้โอ้
ฮึบ
ปลาดุกนะ
ฮึบ
เหลือลูกนี่นี่
ใช่ครับ โอ้นี่นี่นี่โอ้ยเต็มเลยครับ
โอ้เบิ่งทางต้นมันบ่ลูก
ป๊าดโถ
เบิ่งทางต้นนะ
เพีย
ครับตัวยังไงเด้
ป๊าดปลาบืนครับ
ปลาขึ้น
โอ้ตัวงามเลยครับ
ปลาเสื่อมไหม สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกเขยครับมื้อนี้ว่าเราออกมาหว่านแหนี่แหละครับ ฝนตกจากหะมันพอได้ครับพี่น้อง
นี่ครับ
โอ้บรรยากาศดีขนาดนี้เบิ่งฝนยังตกมีท่านได้หยุดอยู่ครับ ฮะพาไปลุ้นนำกันเด้อครับนี่ เสื้อกันฝนหว่านแหเตะบ่เนาะเรามีมื้อก่อนหมดเลย
หาปลาบืนครับ <laughs> รองเท้าบูทกะไล่ทหารครับผมของพ่อน้อยครับ
ไปออกใหม่กับลูกเขยมันคนละกูครับพี่น้อง
<laughs>
ลองสักบาท
พี่น้องเอ้ยขันว่ามีผู้ใดมาวานก่อนนี่ได้การได้เที่ยแล้วครับนี่นี่
ได้มีได้เราลองดูสักก่อนละ
พอฝนตก ได้ระดับขนาดนี้ครับผม
เอาที่ทางเลยลูก คือนิ่งๆขึ้นน้ำไหลไปตะปามาซ้อมมีท่านมาบ่พี่น้อง คือมีทึกๆตักๆว่ะ
วันนี้แล้วก็จะไปหาลัดปลาอยู่แถวหนองสองห้องแล้วครับพี่น้อง
เราไปหาลัดเพิ่งปลาบืนละพี่น้องคันมีได้นี่
ฝนก็ตกแห้งอยู่เด้ครับ
เงียบเงียบเลยคันถือปลามันทึกทักทึกทักเลย เงียบที่จริงๆ
โอ้
ปลามีท่านมาโซ่โอ้ฝนคือแห้ง เงียบกริบเลย ได้พอโตบ่เนาะพี่น้องเงียบเงียบ เห็นปลาขาวน้อยตัวนึง
โอ
สองสามสี่ตัว
้ปลาขาวโอ้โอ้ดู
มันมีท่านมากกระดอนี่พี่น้อง
5 6 7 แต่ว่าก็บ่ปานใดครับ
มีปลาเลือครับเอ้า
บ่สมกับอัน
ขึ้นทางโคกก่อน
ฝนครับ นี่แหละครับผลงานครับผม5 6 7 โตครับมื้อนี้รอบแรกครับ
ปลาขาวหน้าพี่น้อง ปลามนปลาขาวหน้า
โอ้พี่น้อง หลายอยู่เด้ครับ เกือบ10 กว่าโตครับผม
นี่แหละผลงานได้ที่ได้ลูกตัวหนึ่ง
บาทแรกครับ
ครับ
เก็บใส่ถุงผาแยงก็ได้ครับผม
10 ตัวอยู่หรอกครับพี่น้อง
ไปที่นี่ครับ ยังไปลัดปลาเบิร์นอยู่แถวหน้ายายอีดครับ พี่น้องครับ ปาดพี่น้องเอ้ยลมแห้งขนาดใดครับ ต้นซ้ำซา
ตั้งแต่มือพุ้นละพี่น้อง
หักลงเลยครับ
ว่ามันปลาละหึ่นมาท่านี้มันเคยหึ่นนี่ ไม่เห็นวะ มีหึ่นจักตัว มีคือหรอครับพี่น้อง ไปหน้าเฮาไปรับบัน นึกว่าระบืนขึ้นมาแล้วมันนี่เนาะ
โอ้พี่น้องมาฮอดสะพานคอนเวิร์ตครับ
นี่ครับมานั่งมา
ทีมงาน
ยามเบ็ดครับพี่น้องบานนี่ ทีมงานเพิ่นมาว่านแหมันนั้นมีได้คุณวะเราไปน้ำล้นบ่บัด
เนื้อแจ็คครับ
คือ
เนื้อสีเทา
ไป ลุ้นเบ็ดก่อนบาด
<laughs>
ไป มันจะเจอบ่ต่อ
โอเค
เอามันมา
เดี๋ยวเราจะได้มันคืนเข้ามาแบบกลางอยู่หลายๆตัว
โอ้ยมีมา
เออทำให้นาอยู่อีกให้นาที่เป็นบ้านอยู่
เบ้าก็ไม่ได้มาคือเดียวนะต่อ อันเนี่ยลูกพบ ท่อใส่เนี่ยใส่กัน
ที่จะเดือด
โอ้ใส่เดิน
อืม
ห่วยฝาไปเลยเนาะหลังมันคือตีมุกมุก
ถึงแล้วครับพี่น้องครับถึงแล้วปลาคอ
โอ้ยปลาคอนี่
ปลาคอน้อย
ปลาคอน้อยเขางามๆพอดีพ่นนี่แหละพี่น้อง
โอ้ย
อันเลิกก็ต่อ
เรื่องลูกโห
แม่นเนี่ยลูกโหต่อย ร้านต่อก็มาซื้อหม่องครับเพิ่นซื้อหม่องปลาระบืนจังหน่อยนี่อันแจ็คเส้นอันห้อยอยู่นะ
นี่2 เส้นครึ่งครับ
โอ้ยได้การเลยหมานได้การ
เรื่องต้นหนึ่ง
นี่ตัวนึงแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพดเสื้อถุงก่อนครับ ฝนตกกับพี่น้องก็หาอยู่หากินครับตามภาษาชาวบ้านล่ะครับเศร้าให้เศร้าหน้าหาอยู่หากินไปนี่ที่เหลือละถุงเขา
พอใช้ได้กัน
ไอ้เยอะ
โอ้ในรถมาครับผม กลางโฮมขี่รถมาเลยครับ
มันโง่มู
<laughs>
เอาเงินเอาเงิน
คือยังโตแล้วบ่น้อย
ก็ได้ตัวเดียวลุง
มันรู้กันนั้น
ได้ตัวนึงจะมาไอ้ตัวนึง
โอ้ระวังมือนะครับพ่อดู
จับไว้ยุบ
โอ้
เกิด
จุบจุบ
แต่อัน ให้ตู้หมุนลุงนี่นะ
โอ้โหชุบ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 
เห็นบ่พี่น้องน่ะ
ขึ้นทางนี้เลยครับ
ขาไปเลยนอน
โอ้ ลุ่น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 กันพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับหลังนี่แหละครับ
แต่พักอีโต้ทิ้งมีอยู่ฟ้าไปนอกเลยนะ
ใหญ่ๆเป่งๆมากนะพี่น้อง
โอ้ยมีได้เอากระตองมาใช่ไหมพี่น้อง
ไหนล่ะยังไม่ได้เห็นอยู่ครับ ยังไม่เห็นอยู่ครับ โอ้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 โห
ปลาคอคือปลาดุกวะ
ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ครับ ฮึบ
คือปลาดุกเนาะ
ฮึบ พูดปลาดุกพ่อปลาดุกปลาดุกปลาดุกพุ่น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 
โอ้ย ยังมีได้เอากระตองซ้ำ โอ้อย่าดิ้นเลย
เห็นแล้วครับ ฮึ ฮึ ฮึค่อยๆลากขึ้นโอ้ย
โอ้ฟองหางขึ้นก่อน
โอ้ ตัวงามครับ นี
ว่าดิ
่
ได้การว่าดิ
งามงามงาม
โอ้ ลุ้นขนาดพี่น้องมีเดียวกระต้องมา ปลาดุกต่อไอ้ เนี่ยปลาดุกไง
โอ้ยเหลืองงาม สุดขนาดเลยครับ
โอ้ยว่าแห้งมีเดียวกระต้องมาเฝ้าอัน เอาแหเอาเพลือน้ำครับเมื่อเช้านี่เห็นฝนแห้ง ตัวปลาดุกนะพี่น้องเป็นแต่จะอ่อนบ่ ต้องปีนโหนมาทางนี้ ยากอยู่นะ
ตัวใหญ่งามอีหลีครับ
เอาเงยขยุ่งกันจังเลย
อ๋อ
ขยุ่งเขาหน้าเลยมีเห็นหุ้งเรา เดี๋ยวก่อน
นี่ครับไปบังบ่ได้ครับผม
เดี๋ยวกันเด้ออะไรกัน
ก็ว่าอยู่พ่อคือบ่จับโอ้ยเนาะ เอ๊บโอ้เรียบร้อย
วาดพุ่นน่ะ เบิ่งเอารถพี่น้องโตปลาดุกนะ
เต็มกำเต็มล่ำเลยครับ
เสียเลยล่ะลูกบัดโตมันเฮาปลดออกมาได้ลูกมันละเสือได้
พอว่าหางเงียงบ่ครับมันสิตาย
มีฮักได้ลูกฮักมีได้รุ่นนี้นะ ฮักจริงตา ตัวใหญ่ตัวยาวพร้อมได้พี่น้องอาจหลัด้เลย
โอ ย นี่ครับ
นี่ เอาถึงเรียบร้อยพี่น้องบาน
สองตัวตัวที่สองเป่งๆปลาดุกน้องกุดกวงงามๆครับผม โอ้พี่น้องเมืองนะครับ ฝนตกลงมาน้ำเต็มไร่เต็มหน้าเลยครับ ผุนทางผุนกันเนี่ยรถ แน่เหม็นบ่ครับผุน เนี่ยรถกำลังงานเป่งน้ำครับ เป่งน้ำ อันนี้ก็ตากล้าของ เนี่ยถังแหละครับผมนี่ครับ บรรยากาศไม่ห่มปีนเผา ตากล้าโอ้หอม หอมกิน ยอดก่าไหมพี่น้องจักสิอธิบายว่าไง พอหน่อยก็ยามเบ็ดอยู่ฝั่งทางพุ่นละครับ อยู่นี่ใส่ไว้ประมาณ6-7หลังครับได้ปลา2ตัวครับผม ในการเดี๋ยวรอเป็นหล่นลุ่นอยู่น้ำยั่งต่อครับ โอ้ภาพนี่ไหมครับ เห็นได้อยู่ในหนังสือเรียนกากับแก้วพี่น้อง ภาพมีปลาเขามีน้ำมีเถียงนา ไปพอหน่อยยางไปนั่นแหละครับ หลังนี้อยู่อัน ท้ายอัน
งัดทั้งรถลูกงัดตูดทั้งเลยต้นไม้
เห็ด บูไปอย่างเดียวเลยครับ ถืออยู่จีครับพ่อ
นั่นดิ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนำตีนวมๆอยู่เห็นบ่ลูก
อ๋อปลาคอเห็นอยู่ครับพ่อ เนี่ยน่าถือของแล้ว
โอ้ตัวงามอยู่ได้ลูกตัวนี้
โอ้
ตัวขาวออกลากดีแล้ว
ยันไม่ทางอันรองเท้าบูทอันสอดเด้
ลงไป นี่มีได้คือก็ได้พี่น้องน้ำทั้งเบิดได้นี่
ไป
พอน้อยกับบนมาเสื้อดอกมันมองนี่คือเป็นแต่ถือแท้วะ
ปาด มันดิ่นจนแบบมันแบ
เข้าจังเลยนะลูก
บว่า <laughs> เข้าจังขึ้นแบบ
กูนะ เบิ่งเอาพี่น้อง
เบิ่งนี่ครับ โอ้นะ
สายลีดโอ้เนี่ย
โอ้เดี๋ยว
<laughs> รุดผุงลงน้ำเสียเนาะ นี่มือยังมาแล้วได้บ้าง
เย็นบ่ ตะแนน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 
ถ้ามันขึ้นสายก่อนครับพี่น้อง
บรรยากาศฝนตกลิ้น
จับไว้ก่อนเถอะฝาเราวิ่นก่อน
โอ้
ถ้ามันคนเราวิ่นได้รุ่น
แบบนี้ใส่ดีป่ะครับพ่อเสียกันฝนแบบนี้ครับ
โอ้ดีได้รู้ได้การอยู่แต่ว่ายามจะว่านแหนะเป็นสีครึ่งๆหน่อยนึง
นั่นนะครับ เป็นตำมันดีไหมครับ
เมื่อเช้าว่าเรามีเสื้อใหญ่ฟางกับลูกสาวคุ้มเพื่อเสื้อ มันละหนาวครับ
แต่ว่าใส่ก็ดีไปอีกแบบด้วยเนาะครับมันเฮาก็บ่ได้เปียกแล้วเฮาก็บ่ได้แบบมีความหนาว
แม่นความรู้ความเมย์อยู่ตัว
ฟังเขาด้วยครับสวัสดีครับ
<laughs> ทีแรกก็ห้อยมีเสื้อดอลูกว่านแหมละเนี่ยเฮ้ยเราว่าใส่เข้าไป
<laughs>
<laughs> ลูกสาวอ่ะ
โอ้ เอา
ก็ได้ลูก
ถ้าบูดขาดซะเนาะ
ดินข้ามมือเถอะ
ปวดยากดิครับพ่อ
บางเทื่อมันก็เกาะมอง นี่เนี่ยก็ปดเนี่ย
ปลาคอครับผม
ตัวที่3แล้วได้ครับพี่น้องปลาเบ็ด3ตัวแล้ว โอ้โหสายมันสำหรับพื้นหน่อได้
แต่ที่นี่ไปไสต่อนี่ครับพ่อครับไปหนองสองห้องบ่ครับ
ยังอีก2หลังมองนี่แล้วก็สายห้องนี่ลงไปอีกเป็น10หลังคุณได้ลูกยังหลายหลังอยู่
โอ้ครับผม
สายห้องแล้วก็ไปอยู่เจนองสองห้องอีกเจนึงแล้วก็ลำพะยังลำพะยังนี่ ย่านแต่น้ำโทมเพิ่นว่าน้ำมาแต่ทางพูนล่ะครับทางผู้เรียนสร้างเมื่อวานนี่อาจละมีสิทธิ์โทมเบ็ด คันโทมโกยทาน้ำลงแล้วยังเราได้ แต่ก็มีทันได้ไปฮอดลำพะยังครับตอนไปซื้อมันก็น้ำมีหลายดอกครับ
ผู้ใดไถหน้าอยู่นั่นครับพ่อ หน้าไอ้แจ็คกี้บ่ครับ
แปลงนั้นน่าจะกี่
โอ้
เงียบแปลงหลัง
หน้าดำน่ะหน้า
หน้าดำหน้าพญายสมตัวลูก
โอ้หน้ายายสมดำ
เพิ่นดำแล้วหมู่บ้านนี่
โอ้งามตัวแล้วครับ
ยังเหลือแต่ตากา
แข็ง
บ่บืนบ่ยามนี้ เจ้าป่าให้บืน จอมละมาติดอันนี้ก่อนยากสิบืนได้อยู่ละ
น้ำซออยู่ครับพี่น้องครับผม
มันเพิ่นเหลือลูกนี่เด้นี่เด้
ใช่ครับ
มาเบิ่งดูนี่นะมาหมดนี่
โอ้นี่ โอ้ยเต็มเลยครับ
โอ้เบิ่งทางต้นมันก็ลูกพี่มาเบิ่งทางต้นพี่นะ
ป๊าดโถ เพีย
ครับตัวใหญ่ๆเด้
ป๊า
ตัวปลาขึ้นอยู่นี่
ดปลาบืนครับ โอ้น่ะ
ปลาตัวปลาเข็งมา
เขียงบืนครับผม
ปลาเข็งมาอยู่นี่เนาะมาแต่หนองสองห้อง โอ้ คือแม่ใหญ่ตัว กูด่าครับพี่น้องโอ้โหที่เลยล่ะตัวนึง
นี่ครับ
พี่ด่าคู่มัน
สองตัว
คู่มันบ่ลูก ตัวนึงอยู่ขวามือพี่ ตัวนึงอยู่นี่ครับโอ้โหตัวฝาไหมสาม เบิ่งอีกขนาดนี้ นี่แหละมันละขึ้นไปหนองพุทโธเข้ามานี่ มันกำลังเริ่มหึน
ปลาเข็งแม่โตบักงาม นี่ได้3ตัวครับ แถวนี้บ่มีบ่
ทางนี้เดี๋ยวลูกมีหึนบ่ แถวมันเคยหึนมาเฮาคุดปลาดุกไง จำได้
<laughs> ครับ
ขึ้นมานี่ทันได้น้ำมีไหล มองนี้แล้วมองหอปลาดุกไง มีเห็น มีเห็นครับพี่น้องเปลี่ยนได้3ตัวครับพี่น้อง ไปลุ้นต่อครับ
เบิ่งครับพี่น้องครับ สิพามาเบิ่งความแห้งความเหมือนนั่นของอันลมของ พายุครับ อันนี้เถียงหน้าของอันใหญ่ถังของสร้างถังครับผม เบิ่งกับลมพัดมาปู้ ปิวไปตกฝุ่นครับเบิ่งนะครับ ฝุ่นครับผม โอ้ยกองออยอยู่แต่อยู่หนองสองห้องครับ ไปพี่น้อง หาหลัดปลาบืนน้ำพอหน่อยครับผม
หนูหน่อยจักหน่อยเนาะ
นี่
โอ้น้ำอ่างข้างหน้าเฮ้ยจบเจอครับพี่น้องเดี๋ยวเอาขี้ดินหนุนไว้จักหน่อยก่อน
คันเขาขึ้นอยู่ประมาณนี้น้ำมาอยู่ประมาณนี้หญ้ามันจะขึ้นยากแม่นบ่ครับพ่อครับ
ก็เฮากระนุนไว้จักหน่อยลูกคันเฮาโทมหลายโทมยอดมันก็นานขึ้นเด้ เอาประมาณนี้ละ
เขามันจะ แต่ว่าหญ้ามันจะขึ้นยากแม่นบ่ครับพ่อครับ
หญ้าก็ละ หึนมีค่อยได้แต่ว่าปกติคันเข้าใหญ่รุ่นนี้นี่เพราะเราเฮาโทมหญ้าเลยแต่ว่ามันข้างในมันเข้าน้อยนะ
อืม อ๋อ
ก็เลยเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เอาระดับนี้ละ ฮะอยู่ละ
น้ำซอจากท่อหน้าพ่อน้อยครับ แต่สีมันสิบืนขึ้นได้อยู่บ่ครับพ่อมัน
คุณสองหลังมีที่ทางใน แต่ว่าหลังคุณเห็นดึงมือปลาไปเลยเนาะพี่น้องไปลุ้นเลยครับ
ดึงอีหลีครับ คือดึงลง ใส่เบิ่งลัดเดี๋ยวพี่น้องเขาไปเบิ่งใกล้ๆก่อน
ถ้าดึงคือปลาข้อน้อยคือปลาดุกเนาะโอ้ผักบุ้งคืองามเถอะวะ
ผักบุ้งสุริส
ตอนนั้นเขายังมาเก็บเนาะ
ครับ นี่ครับหลังนี้ครับ นะขึ้นนิ่งแล้วที่นี่
ดึงลงไปแล้วคือมีเงินหลู่ห้องเลย
โอ้ยของครับ
ดึงลงไปแล้วห้องไม้เลยเนาะ ต้องย่าดึงมืบอยู่
ดึงไปของไม่แล้ว ดึงมานี่ครับ
โอ้หลังข้างๆกันลุด
โอ้หลังข้างๆเป็นจังซี่เลยครับ
ว่านั่นมันไปแล้วบ่ลูกมันมีจริง เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อพี่น้องยั่งบ่เนาะ ท่านไปห้องไหมมันสงสัยอยู่เด้ ยัง ดี ปลาข้อพี่น้อง
สิว่าตัวงามดีๆแล้วครับ โอ้ ปลาข้อปลาข้อปลาข้อ
นี่ โอ้ คือตัวงามตัวปลาข้อน้องสองห้องครับพี่น้อง
พี่เต็มดีขนาดครับ แต่ว่ามีแต่
ปลดกันเด้อ พี่น้อง ปลดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาถุงก่อนเด้อบาด
ฝนก็เริ่มเบาลงแล้วครับ
3 4ตัวนี้บ่ลูก
แม่นครับ
เดี๋ยวไปเฮือสองหลัง ตรงนี้ต้นไม้นาเฮาฮักสองต้นเหรอ
โอ้หักกลับมาหักทางเดียวกันต้นเดียวกันเลยตัวนี้ครับพ่อ ตัวนี้หักตัวนี้หัก ส้มเขาหน้าพ่อน้อยชัดๆครับ
เดี๋ยวเบิ่งไล่น้ำตัวนี้ก่อนพี่น้อง หนุนไว้เมื่อแรงว่านนี่ที่คิดว่าฝนเราตก
ปล่อยปลาก่อนครับ เอาปลาบืนมาปล่อยหน้า
แม่ไข่ครับพี่น้องนี่เราปล่อยลงไว้นี่แล้วครับเพื่อหน้า
จอมเลยครับพ่อ
พอน้อยนี่แหละ ที่เหลือละ3 ตัวครับที่ได้บางยาปลาเข็งเราปล่อยเบิด ไว้มันออกแม่แพ้ลูกครับยามมาสูบหนองปลานี่มันได้การ
พ่อได้กิน
ปักมือ
ตัวที่สองอีกตัวหนึ่งครับ
ที่เหลือละตัวนี้ นี่ ลงไปน้ำเดียว แม่แพ้ลูกอยู่นี่แหละครับน้ำมีแห้งดอกครับบัดนี้น้ำไหลแล้ว เพราะว่าปลาเข็งมันมักขึ้นไข่ตามเฮือหน้าอยู่แล้วครับพี่น้อง พายเอาได้ลูก ไปยามเบ็ดลำพะยังครับพี่น้องบ้านนี้ไปอันนี้ครับหลายพี่น้อง ไปอยู่เดี๋ยวเห็นคันเบ็ดอยู่
3-4หลังครับมองน้ำยั่งลง ล็อกละ 3-4 หลัง
นี่คือวังหันได้ครับน้ำไหลระบาดนี่น้ำยัง
โอ้ สูงอยู่เลยครับ
ระวังได้ดูเอ้ย มันอย่ามือจักหน่อยเด้ จับยาว ว่าอยู่ว่าเบ็ดหลังคือมีที่ซื้อต่ำป่านนี้
ปลาเสื่อม
ตายพี่น้องเลยฮะนะ โอ
โอ้้ตัวงามเลยครับ
ตัวปลาเสื่อมไหม สมพ่อว่ามันคือขั้นเบ็ดคือสีต่ำๆมันคือมีติงมีดิน ว่ามันปลานางรถพี่น้องปลาเสื่อม
อ๋อ
ปลานางกับปลาเสื่อมจะต่างเดียวอยู่ต้องมองหูมันปลานางจะหูยาวกว่าครับพี่น้อง นี่ปลาลำพะยังโอ้ เลยงามก็ดอก ฮะ ยังสองหลังนั่นคือเรามีคือดอกพี่น้องเดียวไป นี่เราเริ่มมีทันได้ไปคือ ลูกย่างกองตกน้ำ คนละตกน้ำพร้อมขึ้นทางเก้าดีกว่า
แม่นบ่ครับ
แม่นไปย่าๆเมื่อวานพอตกลงหัน
<laughs>
ไปรับคืนแล้ว มี
โอ้ระวังครับพ่อ
มันมีเป็นตะปอดไผ่เบิ่งละ
มื้อวานพ่อตกมื้อนี้
โอ้ย กลุ่มลงเพลงแอวคนน่ะ
นี่
สาวท่านนะซื้อตัวใครอยู่เยอะลูกกบยังมีเฮ เสียเยอะลูกกบเด้อครับพี่น้อง ผักบุ้งกับมีท่านโป่งอยู่แถวนี้ก็คือฝนใหม่
โอ้พี่น้อง ขามฝากมาจากพุ่นเนื้อครับมาลงฝากนี่แล้วครับ
ล้างนี่มีแม่นลูกล้างพัดไปน่ะมั้ง
แม่นบ่ครับพ่อแต่มันเห็นมันติ่งอยู่เด้ครับ
พูดล้างพัดนะลูก
อ๋อเออแม่นแม่นครับพ่อนี่
ได้สองสามล้างดูนี่
หลังนี้ หลังนี้ยังถือครับ
เหี่ยวป่าไปเลย
ดึงแห้งๆให้ดีใจนะครับ
โอ้ซื้อใหม่หาดเลยพี่น้องฮันก้าวขึ้นนั่นมันยัง
<laughs>
เจอกันฝนใหม่สิเล่นเล่น สิเลยเลย
โอ้ย
แล้วนี่เย็บใหม่แล้วเย็บได้เย็บ
อ๋อ แม่ปางปลาได้อยู่ครับพ่อครับ
ก้าวขึ้นแต่ฝั่งยังฮันกว้าง
<laughs>
ปลาผมดูเนาะพี่น้อง
อุ้ย ปรากฏงาม
แม่นบ่ลูก
ครับ โอ้แม่นครับ
แม่นนี่ปรากฏปรากฏ
แม่น ปรากฏด้วยครับ
โอ้มีทาง
นี่ สิเบิ้ลสิเบิ้ล
ปาด ตัวปรากฏนะพี่น้อง
แม่ไข่นี่พี่น้อง
โตมีใหญ่แต่ว่าแม่ไข่มันเลยใหญ่
เป่ง
คุณนะ สุดยอดเลย
ห้องอับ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  <coughs> โอ้ยพี่น้องอันนี้เข้าปากเลย
นี่ ตัวปรากฏ ถึงแม่ไข่ถึงโอน มันมีแผงหลังมันนำด้วยครับแห้งหลัง
ต้องระวังนี่ครับ
มันดีข้างหลังมัน เลยจับหยาจังหน่อยครับพี่น้อง
ปัก แผงหลังบ่ปวดแต่ว่าเจ็บ
ห่วย เจ็บคือเดียวได้ลูก <laughs> ปวดคือเดียวเลย
ครับ <laughs> แต่ผมว่านี่เคยถือจังเจียครับ
โอ้ยอย่าไปอย่าถือโทษ
<laughs>
พอจะเคยละเจ็บ
ครับ
พอได้ว่าเจ็บ
โอ้หักยาก แผงหลังก็หักน้ำหอมครับ
กะ คันหักได้ก็หัก คันจังหวะเฮาพอได้หักหักเอาเลย
โอ้ยติดมินมินตัวนี้
นี่ ตัวปรากฏนะครับพี่น้องอย่างงาม เอาถุงเรียบร้อย
โอ้หมดแดงกัด ร้อย ป่ะหลุนน้ำพอหน่อยต่อครับผม
เขียวได้ลูก
ครับ
ปูนบาทนี่อยู่อีซึ่งหน้า ลุงสิทธิ์ฝั่งตรงข้ามบันเพิงอ่ะ ลงได้มองละ3หลัง4หลังครับพี่น้อง
กล่องล้วนครับมึงดีกล่องล้วน อย่ามาหอดฐาหน้าเนี่ยซิดหรอกครับพี่น้อง คนกูโกอยู่ทางพุ่นพอหน่อยได้ครับ แต่สิพา
ตายที่ยังเนาะ
ปลาติดเวทเราจีครับพ่อ
แง่นดิเลี้ยวลงไปเห็นโนด ลองน่าจะเป็นปลาเสื่อมนี่
โอ้ โหเห็นหนวดอีหลีตัวแล้วครับ ไอหนวดเฮา
เดี๋ยวเห็นโนดอยู่พี่น้อง โอ้ยัง
เฮ้ยปลาเสื่อมครับ
โอ้ห้อง งามไม่น้อยขึ้นเหนียวดีเถอะ ที่เนี่ยแต่คือ
<laughs>
โอ้รุดแล้ว
เอา
นี่ เอามันอยู่กลางน้ำนี่ละ
โอ้พี่น้องเอ้ย กล่องมีปัญหา พอหน่อยลงไปยามแล้วครับ ปลายังล่ะครับพ่อครับนะครับ
ปลาเสริม
อู้ปลาเสื่อม3ตัวแล้วครับ
เสริมตัวบักงามโอ้หนูเลยมากัดงามมัน
พ่อลงทางใดนี่ครับ
ลงไม่ได้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพอละขึ้นไปนี่ละ
อันบ่แม่นตอนพ่อลงไหมครับพ่อครับ
นี่เด้ลงนี่ละ
<laughs>
เบิดละเดือหลังเดียว
พี่น้องครับเบื้องหน้าพอหน่อยนะครับเพิ่นถมไห้ครับป๊าดโถ โถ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  เซิงนั่นก็ถมสองหม่องครับ หม่องนี้เป็นหม่องโศกเก่าครับผมนี่ ป๊าดเพิ่นถมไห้ครับวันนี้เลยทีครับพ่อ โอ้ ระวังด้วยครับพ่อ
สั่นพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ6-7 เมตรจังไดแม่นจังมีแล้วเนาะจะนี่ลง
ครับ
ความสูงความชันนี่เด้ปลากระไดครับพี่น้อง ตึ๊กเอาครับเอาได้ลูก
ครับ
มันมีได้เด้ เอาแต่กับโดปลานี่ก็พอแล้ว
ครับ
โอ้ ฮะบาทนี่เงินโคกแล้วได้พี่น้องบาทนี่ ตัวบักงามป่า
โอ้โห
ไฟก็หมดปะลูก
ไม่เห็นครับ
ตัวที่สี่แล้วเด้เนาะ ลุ้นต่อได้ครับยังอยู่ประมาณ70หลังอยู่แล้วมั้ง
จาก10หลัง
นี่เรามีหอดกันไหมเนี่ยแถวนี้เสื้อที่ได้แถวนาพอน้อยมันเปลี่ยนก็เลยเสื้อซ้อนๆ
เฮ้ยมันยังก็เป็นบ่อนๆ
คนละสี ยังว่าปลาถือเบ็ดเนี่ยแต่มีหัวปลาไปเลยอันนี้ลงนี่นะว่า
โอ้แม่ปางว่าปลูกต้นบักบัวใบเลยครับ
พอนี่ถ้ามา
<laughs>
<laughs> ชมพูไม่อยู่พุ่นครับมีท่านนี่ไง ผู้ไว้แต่ฝนมาที่แรกครับพอเก็บแล้วละ แต่ทำไมท่านหลายเด็ดให้มันแพ้ให้มันเตะซะก่อน โอ้คักแต่ลูกระวังเด้อ
ไปพี่น้องครับผม
โอ้
เหมือน
ไปเนี่ยพี่น้องเอ้ย
หลังฝนถืออยู่ครับ
ถามคนนั้นนี่เดินถามปรากฏละมาลูกมัน เบิ่งคือปรากฏ
แต่ว่าบ่เป็นตาใหญ่ปานใดครับปรากฏน้อย
เสียบ บักแมนได้หาปลาขาวมากินสนอ
ครับ
หวานบอลอย่างนี้บอลบักใหญ่นึง แล้วเด้ไปหาเนี่ยปลากระเดิด บ่ว่ามาซื้อ
ครับ โอ้ปรากฏหน่อยครับพี่น้อง
ตัวนี้ได้แนวที่พี่น้องเอ้ย ถือว่าได้การอยู่ได้สำนี้ก็ได้ นะฮะตัวบักงามเลย
<laughs>
เงินเนี่ยพี่น้องเอาตรงนี้เลยล่ะ ตัวนี้มีได้ฮักแง่งเด้พี่น้องเลย
ตัวน้อยครับ ร้อย
เอาถึงแล้ว สองล้างต่อนาแล้วก็อยู่พุ่นอีกสองบ่ สามหลังยังมองนี้มีถือดอกครับพี่น้องเลยเฮือลูกเขยลงไป ยามขึ้นมาสนอ คนละความชันครับพี่น้องเบิ่งเอารถ นี่แม่นธรรมดาแต่ว่าน้ำเริ่มหึนแล้วครับ เพราะว่าย่างซื้อเมื่อวานนี่น้ำมีขนาดนี้ ขึ้นมาเป็นคืบละ บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศดีบ่ครับลำพะยังครับเลาะหัวนาพ่อน้อยนี่แหละครับ นี่แหละครับที่พี่น้องที่เพิ่นมาขุดหลอกหนองเฮอเพิ่นถมเฮอ ขุดหลอกหนองสองห้อง โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้ หมูจุดนี้ไว้ได้ดีครับพ่อ
แม่น โบนี่ละสามหลัง คือบ่เนาะพี่น้อง พาลุ้นเด้อครับ โอ้บางในป่ามันเฮินไม่รู้อันเฮินตามลำน้ำใหม่มามันขวดน้ำใหม่ แล้วมีละขันเด็ด ครับเฮินมองเสานี่ โตไหม มาแต่หั่งแล้วอยู่พี่บ่น
ใช่ครับพ่อ
แม่โตหั่งมันแล้วอยู่ทางพี่แล้ว
โอ้
พ่อแม่โต ยามแล้วได้ครับอยู่ลำพะยังก็ได้ นี่แหละครับผลงานที่ได้ ล้างทำไมก่อนได้
ครับ เดี๋ยวปลาดุกใหญ่ๆตัวหนึ่งปลาเสื่อม 2-3 ตัว ปลากด2ตัว3 ตัวครับ
โอ้โหไม่แม่นธรรมดาดิเนาะถือว่าได้การเยอะ นี่แหละครับผลงานที่ได้ก็ได้
โอ้ย
มายามเบ็ดกับลูกเขยเช้านี้ครับ
หมานี่เหรอครับนี่
บัง ปลาดุกปลาเสื่อมปลากดขับปลาโค ปลาขาวหว่านแหเนี่ยครับเล็กน้อย โอ้ถือว่าหมานอยู่ได้ครับเช้านี้ ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนนะครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมมายามเบ็ดกับลูกเขยหมานอยู่ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องกันนะ ขอบคุณครับพี่น้องครับ <laughs> กล้องอยากจะล้วนพี่น้อง <laughs> ถึกน้ำ
มันคือฝนธรรมดาแล้ว
เดี๋ยวดับเดี๋ยวนั้นครับ
ไปครับเข้าบ้านครับพี่น้องบ้าน